คุณรู้หรือไม่ว่า SGX มีผู้ผลิตถุงมือยาง 3 รายอยู่ในนั้น พวกเขาคือบริษัทท็อปเกลา ริเวอร์สโทนและ UG Healthcare มูลค่าตลาดรวมของทั้ง 3 บริษัทเทียบเท่าหรือมากกว่า 6,000 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ด้วยผลตอบแทนเฉลี่ยรวม 16.3% ในช่วงการซื้อขาย 5 ครั้งที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์ของวันที่ 14 มีนาคมมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า STI ที่ 3% ผลผลิตรวมของทั้ง 3 บริษัทผลิตถุงมือได้มากถึง 110 พันล้านชิ้นต่อปี ซัพพลายเออร์รายใหม่กำลังเกิดขึ้นในตลาดซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อราคาต่อหน่วยของถุงมือ แต่อุตสาหกรรมนี้ยังคงมีแนวโน้มที่ดีในระยะยาวโดยบางส่วนยังคงขยายกำลังการผลิตตามแผนที่วางไว้ก่อนหน้านี้ โปรดทราบว่านี่เป็นคำอธิบายทั่วไปเกี่ยวกับประสิทธิภาพในอดีตและไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ถึงประสิทธิภาพในอนาคต คุณสามารถตรวจสอบหลักสูตรการลงทุนของเราที่ได้รับเงินอุดหนุนสูงถึง 90% ที่ cyberquote.com/sg สามารถเข้าอ่านบทความของเราเพิ่มเติมได้ที่นี่ ขอบคุณที่รับชม